สวัสดีค่ะ อยู่กับ Ford เกต Channel นะคะ วันนี้นะคะเก๋อยู่กับ สี่ ประตูยกสูง เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดกับรุ่นใหม่เลยนะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะ กับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ เหลือราคาตัวรถนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะว่า XLS ใหม่มีความดุดันแล้วก็สปอร์ตขนาดไหนนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด คันนี้นะคะมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะคะ จากตัวเก่านะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ ด้านหน้านะคะของเจ้า XLS ใหม่นะคะ เป็นกระจังนะคะที่มีสีดำให้ความสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวตะแกรงนะคะที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ไฟของ XLS เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมปรับระดับสูงต่ำนะคะ ให้อัตโนมัติด้วยนะคะ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C-Cam มีมาให้เช่นเดิมเช่นเดิมเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ คิ้วโคมนะคะ เป็นสีดำที่จะขอรากจูงนะคะ ทางด้านหน้าให้ หนึ่ง จุดแม็กและยางนะคะ รุ่นของ XLS ใหม่นะคะ มีการเปลี่ยนลายแม็กนะคะ ให้ความสปอร์ตแล้วก็ดุดันนะคะ เป็นดำตัดด้วยสีเทานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวของไซส์ยางนะคะ ใส่อยู่ที่ สองห้าห้าหกศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวกระจกนะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ยังเป็นพับมืออยู่นะคะ มือเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ บันไดขึ้นด้านข้าง ก็เป็นสีดำด้าน ป้องกันการลื่นให้กับคุณลูกค้าด้วย บันไดขึ้นด้านท้ายนะคะ ในรุ่นของ XLS มีมาให้แล้วนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ พร้อมด้วยสติกเกอร์รุ่นรถนะคะ XLS มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย รุ่นเก่าก็มีนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ กันชนด้านท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนของรุ่นเก่านะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ห้องโดยสารของเจ้า XLS ใหม่นะคะ ตัวคอนโซลนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็หรูหราให้นะคะ แล้วก็ดูแลบำรุงรักษาง่ายเลยนะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto Android นะคะ แล้วก็ Connect กับตัว Ford Pass ด้วยนะคะ ตัวชาร์จไฟ ยู เอส บี Type A หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็ Type C หนึ่ง จุด XLS ใหม่นะคะ มี Auto Stop มาให้ด้วย หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบ แปด นิ้วนะคะ รองรับเมนูภาษาไทย ตัวของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนแรง แล้วก็สามารถปรับระดับนะคะ ได้ถึง สี่ ระดับ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวของเบาะนะคะ ในรุ่นใหม่เป็นเบาะหนังนะคะ ก็ทำให้ดูมีความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นยังมีระบบนะคะเบรก เอ บี เอส ระบบ อี บี ดี นะคะ ระบบกระจายแรงเบรก อี เอส พี นะคะ และระบบเสถียรภาพการทรงตัว สี่ ประตูนะคะ ยังให้ถุงลมนะคะมาถึง หก ลูกนะคะ โทรออกฉุกเฉินมีให้นะคะสำหรับของ Ford เลยนะคะ ในรุ่นของ XL มีระบบรอมให้ด้วยนะ ระบบป้องกันความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำและทั้งหมดนี้นะคะคือ XLS ใหม่นะคะค่ะท่านใดนะคะสนใจในตัวของโปรโมชั่นสามารถติดต่อสอบถามเก๋เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะเป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ